มาสู่เรื่องทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษ ครั้งที่สอง ในเรื่องเดิมครับ ผมเขียนเป็นบทความซึ่งจะลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันพรุ่งนี้ ชื่อว่าทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษอีกแล้ว ไล่เลียงลำดับเหตุการณ์ ความจริงข้อกฎหมายจากคนต่างๆ ให้พวกเราได้กระจ่างแจ้งในเรื่องนี้กันดังต่อไปนี้ครับ ชัดเจนจากปากของวิญญัติชาติมนตรี วิญญัติชาติมนตรีเขาเป็นทนายความประจำตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร วันก่อนวิญญัติเข้าไปเยี่ยมนักโทษทักษิณ แล้วก็มีกระแสข่าวเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สอง วิญญัติออกมายืนยันว่าครับ ยื่นขอไปจริงๆครับ และมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังเด็ดขาดทุกรายเป็นสิทธิ์ตามกระบวนการ เอาประเด็นนี้ก่อน เวลาเรามีสิทธิ์เนี่ยเราอย่าคิดแต่จะใช้สิทธิ์ เราต้องคิดเรื่องความควรไม่ควรดีและชั่วมั่วและใช่ ควบคู่กันไปด้วย ไม่ใช่ว่ากูมีสิทธิ์ขอกูก็ขอนี่ไม่ใช่ขอจากพ่อมึงไม่ใช่ขอจากแม่มึงป้ามึงลุงมึง นี่คือการขอพระราชทานอภัยโทษกับประมุขแห่งรัฐ ซึ่งคือพระมหากษัตริย์คือพระเจ้าแผ่นดิน ไม่ใช่เพื่อนเล่นไม่ใช่เครือญาติที่วันนี้ตังหมดก็ขอวันนี้อยากได้ไอ้นี่ก็ขออยากได้ไอ้นนก็ขอ คุณเคยได้แล้ว แล้วคุณโกง คุณเคยได้พระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษ จากโทษ8 ปีเหลือปีเดียวคุณยังโกงโกงโทษปีเดียวคุณไม่สำนึกคุณไม่เคารพ แล้ววันนี้มาบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่จะขอ หน้าด้าน ไร้ยางอาย ขาดความสำนึก ขาดความเคารพเทิดทูน มองแค่ตัวเอง เห็นเป็นสิทธิ์ของตัวเองกูก็ขอพร่ำเพรื่อขอเรื่อยไป หลักเกณฑ์หลักการล่ะ ความสมควรมิบังควรล่ะ ไม่อยู่ในความสำนึกสำเนียกเลยเหรอ วิญญัติชาติมนตรีบอกเป็นสิทธิ์ ของผู้ต้องขังเด็ดขาดทุกรายเป็นสิทธิ์ตามกระบวนการ และครั้งนี้ก็ดำเนินการนานกว่าครั้งที่แล้วทุกอย่างเป็นพระราชอำนาจเป็นพระเมตตาของพระองค์ท่านไม่อาจก้าวล่วงได้ สิ่งที่มึงสองคนทำนี่แหละกำลังก้าวล่วงอยู่ ไอ้ที่ต้องมาติดคุก1 ปีเนี่ย เพราะคุณหนี คุณหลบเลี่ยงคุณสมคบกัน ปลอมแปลงการเจ็บป่วยแล้วใช้เป็นข้ออ้างไม่ต้องอยู่คุก และเป็นการอยู่คุกเพียงปีเดียวหลังมีพระบรมราชโองการอภัยลดโทษ นี่คือพวกคุณ วันนี้สิ่งที่คุณทำคุณกำลังก้าวล่วง คุณกำลังผลักภาระและโยนสถานการณ์นี้ ขึ้นไปยังพระองค์ท่าน จิตใจของคุณทำด้วยอะไร สำนึกของคุณมีไหม นี่คือสิ่งที่ต้องถามกัน ต่อมาก็มีรายงานข่าว ว่ากระทรวงยุติธรรมออกมายืนยันว่า นายทักษิณชินวัตรได้ยื่นคำร้องขอพระราชทานอภัยโทษแบบรายบุคคลจริง ขณะนี้ได้ส่งเรื่องต่อไปยังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องแล้ว ขณะนี้อยู่ในช่วงของการ มีคณะรัฐมนตรีใหม่ เรื่องจึงยังรอความชัดเจนเพิ่มเติม วันนี้เองทนายเชามีขวด ออกมาให้ความเห็นทางกฎหมาย ในเรื่องนี้ครับ ทนายเชามีขวดบอกดื้อดึงขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำ ใครชงเรื่อง ระวัง157เนื้อความนั้นทนายเชาบอกว่าเมื่อข้อเท็จจริงยืนยันแล้วว่า นายทักษิณชินวัตรยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายเป็นครั้งที่สองหลังเข้ามารับโทษในเรือนจำ ก็ต้องถามตรงๆว่ากฎหมายเปิดช่องให้ทำได้จริงหรือ อย่าลืมว่านายทักษิณเคยขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้ว และได้รับพระมหากรุณาธิคุณลดโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปี โทษที่ได้รับอยู่และต้องกลับมารับในครั้งนี้ครับ จึงไม่ใช่โทษตามคำพิพากษาเดิมของศาลแต่เป็นโทษภายหลังมีพระบรมราชโองการอภัยลดโทษ ชาวมีขวดจึงบอกว่าไปดูมาตรา 259 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งระบุชัดว่า ผู้ที่ต้องคำพิพากษาให้รับโทษ จึงจะสามารถยื่นขออภัยโทษได้ ความหมายก็คือว่าโทษที่ถูกลดแล้วโดยพระบรมราชโองการนั้นไม่ใช่โทษตามคำพิพากษาอีกต่อไป ดังนั้นการขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สองนี้จึงสุ่มเสี่ยงไม่เข้าเกณฑ์กฎหมายและยิ่งไปกว่านั้นมาตรา 261 กำหนดหน้าที่ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องถวายความเห็นประกอบ หากยังดื้อดึงถวายทั้งที่รู้ว่าขัดหลักเกณฑ์ก็อาจถูกตีความว่าใช้อำนาจโดยมิชอบขัดต่อบทบัญญัติของกฎหมายและจะเข้าข่ายความผิดตามมาตรา 157 คุณเชามีขวดบอกว่านายทักษิณเคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยลดโทษจาก 8 ปีเหลือ 1 ปีแต่กลับหนีคุกด้วยการป่วยทิพย์สุดท้ายศาลสั่งให้กลับไปรับโทษควรสำนึกรับโทษแต่ยังดิ้นรนยื่นขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำ ชาวมีขวดบอกว่านี่คือการทำเรื่องไม่สมควรซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนที่ทำผิดซ้ำซากและไม่เคยสำนึกอย่างแท้จริงจนต้องลงเอยอย่างที่เห็น อภัยโทษมีไว้ให้คนสำนึกไม่ใช่บัตรผ่านพ้นผิดของคนที่ไม่เคารพคำพิพากษา อีกคนหนึ่ง ที่ให้ความเห็น คือทนายอาจารย์แก้วสรรอติโพธิครับ อาจารย์แก้วสรรอติโพธิเผยแพร่บทความเรื่องคำขอพระราชทานอภัยโทษในโทษจำคุก1 ปีของทักษิณ ผมสรุปเป็นประเด็นสำคัญให้ก็แล้วกัน ว่าอาจารย์แก้วสรรว่าอย่างไรบ้าง ประเด็นแรกอาจารย์แก้วสรรฟันธงเลยว่านี่เป็นคำขอซ้ำ ให้ทรงวินิจฉัยซ้ำอย่างชัดเจน ในรายละเอียดนั้นอาจารย์แก้วสรรอธิบายว่าต้องเข้าใจนะว่าคดีชั้น 14 ศาลไม่ได้ตัดสินลงโทษอะไรใหม่ในคดีใหม่ แต่เป็นคดีเก่าที่ตัดสินไปแล้วและตอนนั้นทักษิณหนีไปอยู่ต่างประเทศ 17 ปี เมื่อกลับมาก็ต้องมารับโทษซึ่งโทษที่เหลืออยู่ 8 ปี ทักษิณถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษ ทรงพระกรุณาอภัยลดโทษเหลือโทษปีเดียว และศาลได้ออกหมายคุมขัง1 ปีที่เหลือตามพระบรมราชโองการ ต่อมาปรากฏว่า หมายขังดังกล่าวไม่ได้รับการบังคับโทษให้ถูกต้อง เพราะมีเจ้าหน้าที่สมคบกันช่วยเหลือให้นักโทษชื่อทักษิณชินวัตรไปนอนโรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบ ศาลจึงมีคำสั่งให้บังคับตามกฎหมายเดิมสมัยคือให้ราชทัณฑ์เอาตัวไปขังรับโทษ1 ปีตามพระบรมราชโองการ ดังนั้นคำร้องซ้ำซากอย่างนี้อาจารย์แก้วสรรจึงบอกว่าในทางกฎหมายทำไม่ได้ เป็นไปตามหลักห้ามฟ้องซ้ำห้ามร้องซ้ำที่มีหลักว่าคำร้องใดที่ซ้ำซากอย่างนี้ รัฐมนตรียุติธรรมมีหน้าที่ต้องปฏิเสธ ไม่นำส่งเข้าสู่ราชการในพระองค์ ถ้าหลุดเข้าไปได้ก็จะต้องผ่านการกลั่นกรองของสำนักองคมนตรี คำร้องนี้ น่าจะถูกส่งกลับเหมือนคราวรักษาการนายกทูลขอให้ส่งยุบสภาเมื่อเร็วๆนี้ที่ถูกตีกลับ เพราะมีปัญหากฎหมาย อาจารย์แก้วสรรบอกว่าที่กระทรวงยุติธรรมบอกว่าเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายหรือเฉพาะบุคคลแบบนี้ กระทรวงมีหน้าที่นำส่งอย่างเดียวห้ามปฏิเสธ ปฏิเสธเมื่อไหร่จะเป็นการล่วงพระราชอำนาจนั้น อาจารย์แก้วสรรบอกว่าเป็นความคิดที่ผิด เรื่องความถูกต้องทั้งข้อมูลและความชอบด้วยกฎหมายเป็นเรื่องที่รัฐมนตรีต้องรับผิดชอบต้องตรวจสอบต้องรับรองจนชัดเจนเสียตั้งแต่ต้น เมื่อกลั่นกรองถูกต้องแล้วกรณีก็จะเหลือแต่ดุลพินิจแท้ๆตามพระมหากรุณาธิคุณเท่านั้น ซึ่งนักโทษได้อภัยลดโทษไปแล้วตั้ง7ปีเหลือโทษจำคุกแค่1ปีในทางกฎหมายจะเอาโทษ1ปีหลังการพระราชทานอภัยลดโทษมาร้องซ้ำอีกไม่ได้ สุดท้ายอาจารย์แก้วสรร ตอบคำถาม ที่ถูกถามว่าไอ้พฤติการปี 2566 ที่ทูลขอเป็นความเท็จโดยอ้างว่าบัดนี้ตนติดคุกแล้วจึงขอพระราชทานอภัยโทษทั้งที่ยังไม่ได้ติดคุกจริงเลย ความข้อนี้ศาลฎีกาท่านก็เห็น จึงสั่งให้ไปเริ่มติดคุกใหม่ทั้ง1 ปีเลย เมื่อคำขอนี้ผิดขั้นตอนอย่างชัดเจน แต่รัฐมนตรีก็นำขึ้นทูลเกล้าไปอย่างผิดๆเช่นนี้แล้ว ขอถามว่าถ้าอาจารย์แก้วสรรเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบันจะทำอย่างไร อาจารย์แก้วสรรตอบอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์แก้วสรรตอบว่าต้องยอมรับว่าเป็นความผิดของฝ่ายบริหารที่กราบทูลไปโดยไม่ถูกต้องตามขั้นตอน ในทางกฎหมายจึงทำให้พระบรมราชโองการผิดพลาดเปิดให้คนโกงโกงคุก7 ปีไปอย่างหน้าด้านๆรัฐมนตรีจึงมีหน้าที่ต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ทรงพระกรุณาเพิกถอนพระบรมราชโองการอภัยลดโทษนี้โดยพลัน ครั้นเมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแล้วรัฐมนตรีก็ต้องแจ้งต่อศาลให้ออกหมายคุมขังใหม่เป็นโทษ8 ปีตามคำพิพากษาเดิมครับ ดังนั้นจึงสรุปได้อย่างนี้ท่านผู้ชมครับ ว่าการขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำครั้งนี้ สะท้อนความเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวและขาดความยำเกรงต่อพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาธรรม ที่เคยมีพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษให้แล้ว นักโทษก็หาสำนึกไม่ หาเคารพไม่ กลับสมคบกันกับบริวารที่กุมเครือข่ายอำนาจอ้างเหตุเจ็บป่วยที่ไม่เข้าเกณฑ์ ไม่ต้องติดคุก แต่มานอนสบายๆอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจมิยอมรับโทษตามพระบรมราชโองการ โกงได้แม้กระทั่งพระบรมราชโองการให้รับโทษจำคุก1 ปี ยังกล้าลบหลู่พระราชอำนาจด้วยการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำทักษิณกับพวกเห็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นอะไร นี่คือคำถามของเรื่องนี้นะครับ ท่านผู้ชมถามว่าอาจารย์ปูคะขอความรู้ค่ะกรณีสสชนทิชาพรรคประชาชนศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืนจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญาทำไมยังประกันตัวได้คะ <laughs> การให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเป็นดุลพินิจของศาล ผมตอบแทนไม่ได้ เมื่อได้รับการประกันตัวจึงไม่พ้นจากการเป็นสส ตอบได้แค่ประเด็นนี้ เท่านั้น